ใช่
ปีหน้าปลูกขาย
แล้วก็
ปลอดสารพิษ
แล้วก็คิดจะปลูก
อืม
คุยได้ว่าปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
หอมแดง
อืม ดีนะ
อืม
คิดจะปลูกหอมแดงด้วย
ลองปลูกสักแปลงนะถึงเรามี ไอ้ต้นพันธุ์อย่างที่ตาออดได้มาอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เราเพาะเองก็ได
ขอขอซื้อเขา
ที่จริง้แล้วอ่ะป้า
มันจะเป็นอย่างนี้ปะล่ะ
อืม
เราเพาะเองก็ได
ในซอ้งถุงอะมันจะเป็นแบบนี้ปะ
ป้าไม่รู้ว่าเขาจะมาให้วันไหนไง
อืม
อืม
ดินมันก็เป็นแบบนี้เนี่ยแล้วนี้เขาเอามาแล้วมันต้องจำเป็นต้องปลูกใช่ป่ะ
อ๋อมาแล้วอ่ะ ใช่ต้องปลูกยังไง
ไม่ได้
อืม
ก็ต้องปลูกอ่ะ
เตรียมดินอะไรเลย
ไม่ได้เตรียมดินไว้ก่อนนะเนาะพอรู้รู้ไว้ก่อนเออเมื่อนั้นเมื่อนี้เราจะได้ ปรับปรุงบำรุงดินไว้ก่อน สวยมากเลย
สวย
ได้แค่นี้ก็หรูแล้วสำหรับเรา
ว้าวเลยฮะ ร้องว้าวเลย
เจาะเลยเนี่ยชื่นใจมากเลยเนี่ย
ร้องว้าวเลย
เมื่อวานไปคุยกับป้ามาก บอกว่าก็ เอาไปให้เขาไง นี่ก็บอกว่าก็ส่งส่งไปหาอาจารย์ดูแต่เป็นขั้นตอนน่ะทีนี้เขาก็บอกมาว่า ตอนนี้ต้องใช้
ใบ
อะไรตอนนี้ต้องใช้ยาชนิดไหน เนี่ย ก็เอาไปให้เขา
ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นอาจารย์ออสแล้ว
นะ
จริงๆอะ
ต้องสอนคนอื่นนะ
<chuckles> เออ
ไม่เอาอะไม่สอนนะ
เน้นเรื่องผักสอนปลูกผัก
แต่ไอ้นั่นอูลืมเอาเลือกไอ้พนั้นมา
อะไรล่ะ
ไม่เข้าใจเรื่อง
อืม
สารอะไรไอ้ทิม สารอะไรหลายๆอย่าง
เอาที่
ใส่
มาแล้วก็ถามดิเจอแล้ว
มัน
อืม
ที่ในเล่มนะ
คือมัน ในเล่มมันอ่านไม่แบบตัวมันขาดขาดหายหายอ่ะ
ออกมาถามดิอยู่ที่ไหนล่ะข้างหลังเจออะไรสงสัยเวลาอ่านก็เอาปากกากาไว้
แล้วก็ถ่ายลงไป
แล้วก็ใส่เครื่องหมาย
ที่เล่มที่เขาให้ไปอ่ะเล่มที่ให้ไปน่ะนะ
นั่นแหละเล่มที่ให้ไปมัน
ใส่เครื่องหมายคำถาม
อืม
ขาดขาดหายหาย บอกโอ้มันขาดขาดหายหายมันก็เดาเอาที่โอ้โห
ที่เราไม่รู้จักเหมือนเราไม่รู้จักอ่ะเนาะ
โอ้ก็เดาได้ที่ โอ้รู้จักแล้วอ่ะน้าไม่รู้จักอ่ะน้าก็
โอ้นี่พอ
ไปไม่เป็น
พอแกะเปลือกนอกออกนะปิ๊งเลยนะสวย
อืม
อันน่าของเราไม่น้อยกว่าไม่น้อยหน้าใคร
สวย หัวใหญ่ด้วย
อันนี้ปลอดสารพิษอ่ะคิดดู
เลย
แถวบ้านน้องหัวเล็กกว่านี้
ปอด
หัวละ สิบ บาทนะ ตลาดเขา
อ่าใช่
ปอดอัน
ขาย
ใช่
นี้ปอด
อืม
รับประกันเลยปอด
ปลอดเลย
อืม
นี่ โต๊ะเลยคนนี้งำ
อันนี้ก็ปิดโคนอย่าไปเอาอย่าไปชิด
อืม
เนี่ยเอาไว้ล้อมรอบอย่างเงี้ยปิดหน้าดิน
อืม
ไป เวลา
อืม
เออ
เราดินมันจะได้ชื้น
ถูก
ชื้น
อืม
ถูก
อ่ะ
โอ้
ไปเถอะ
ไม่มีอะไรต้องทิ้ง
ใช่
อืม งี้
ปิดหน้าดิน
ส้มโอ
ผมโอ ไม่มีอะไรต้องทิ้ง
อืม เดี๋ยวมันก็แห้ง นั่นไป
โอ้ยยังเตรียมดินยังไม่ดี มันก็จะเหนื่อยเราเข้าใจไหม
อ่า
ดินไม่ดีมันก็จะเหนื่อยเรา
อืม
เหนื่อย
ออกเหลืองเลยนะดินล่างหรือว่าดูหน่อยป่ะ
อืม
โอ้
นั่นคือดินทรายใช่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทุบอย่าเพิ่ง
ไหม?
ใช่
ไป
ดินอย่างนี้เขาเรียกดินอะไร
มัน มันแข็งอย่าเพิ่งไปทำอะไร เราเอาจุลินทรีย์ลดซะก่อน
เหนื่อย
รถก่อน
ฉันลดเฉพาะ
หรือหรือว่าอาหารจานด่วนลดลงไปอย่าไปเสียอย่าไปเสียดาย
ฉันไม่ได้ลดหมดอาจารย์ฉันลดเฉพาะนะ
เอออย่าไปเสียดาย
อืม
ไม่ได้
ตรงไหนที่ฉันจะปลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปลูกกล้วย ฉันก็ลดกล้วย
เวเวลาเวลาเวลาให้น้ำมันน้ำมันจะซึมไป ให้น้ำตรงนี้ลดตรงนี้แต่ตรงนั้นไม่มี
แล้วก็ห่อไปงี้
แต่ถ้าดินมันถึงกันอ่ะ มันไป
โอ้ คนรถตรงนี้ แล้วก็มารถตรงนี้แล้วก็ไปรถตรงนู้น
อยู่
ไม่
อืม
มันเหนื่อยนะอาจารย์
เออ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมาก สำหรับคนอายุเนี่ยเนี่ยไปทำแบบนี้มันเหนื่อยนะ
อืม
ฟันอย่างนี้มันก็เหนื่อยดิ ถ้าสมมติว่าหาทางเอาใส่ฝักบัวเดินรถไปเลยเข้มๆเลย ยังไม่มีต้นไม้อ่ะ แทนที่จะรถสามเที่ยวมันเที่ยวเดียวเนี่ย เออ
เอาจุลินทรีย์ใส่ในน้ำนี่ได้เปล่าอ่ะ
ถูกไหม
ที่
มันใส่ใส่น้องใส่
แทนที่จะใช้อาจารย์ก็บอกให้ใช้อะไรว่าอาหารจานด่วนนี่ไฮโก
ใส่ไปใส่แล้ว
สิบกรัมยูเรียยี่สิบไข่หนึ่งฟอง
โอ้
เราไม่เอาเลยไข่ยังไม่ใส่ยูเรียกูก็ไม่ใส่กูกูเอาไฮโคแม่งร้อยร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรลดไปเอาบวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปด้วยเลยร้อยลิตรหนึ่งก็ไม่มีต้นไม้จะไปกลัวอะไร
ก็เอา หัวเชื้อจุลินทรีย์ หน่อกล้วย อืม
พอมารุ่งขึ้นอีกทีกูฟันโอ้โหแม่งทำไมมันนิ่มอย่างนี้วะ
อืม
แล้วมันจะเหนื่อยไหม
พี่ออส ไม่ต้องลด ไม่ต้องลดเราเจาะรู เจาะเจาะเจาะเราลดรู
มันไปมันไปเอง
แล้วสุดท้ายเราก็มาเลาะรู แล้วเราก็ลดต่อเออ
อย่าไปเชื่อเลย
<chuckles> เดี๋ยวเชื่อ <laughs>
ไม่
ทำกับข้าวกินกัน
หนูเคยอย่างนั้นนะอาจารย์
ทำกับข้าวกินด้วยผัก
ไป
อ่ะ เดี๋ยวเรา
ใครวะ
รายการต่อไปเราเอาผักที่เราเด็ดไปทำกับข้าวกินกัน
ไป ไป ไป
อ้าว
อ้าว
เวลาเดี๋ยวนี้ไปล้างล้างแล้วไปผัดเลยผัดกับน้ำมัน
ไปล้างโน้นเลยงั้นหรือล้างนี่ไปเลย
เออล้างโน่นเลย
เนาะ
ไป
ฮะ
ถ่ายรูปหน่อยช่างภาพ
<chuckles>